สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่ศูนย์HYUNDAIนะคะ ไม่ใช่พนักงานHYUNDAIแต่วันนี้เราพร้อมส่งมอบ HYUNDAI H1 2.5 Deluxe ปี 2013 เบาะ VIP ที่ฮอตสุดๆเลย และก่อนส่งมอบสำคัญเลยจะต้องมานำมาเช็คศูนย์บริการนั้นๆนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าและ Admire เนี่ยมั่นใจว่ารถคันนั้นสมบูรณ์ทุกรายละเอียดนะคะ ก่อนส่งมอบนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตรวจเช็คช่วงล่างแล้วก็พวกระบบสายพาน แล้วระบบไฟพวก ตรวจเช็คทั่วไป 40 รายการ ตามที่ศูนย์เขากำหนดไว้
คันนี้อยู่ในสภาพยังไงบ้างคะจากที่ช่างเช็คมา
ก็โอเคครับ ไม่มีรอยรั่วซึมหรือ ไม่มีพวกลูกหมากกันโคลงอะไรพวกนี้ก็ปกติ
ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็ระบบการทำงานภายใน
ก็เครื่องยนต์ก็ปกตินะ แอร์ก็เย็นปกติ ตรวจเช็คน้ำยาแอร์อะไรพวกนี้ก็เต็มระบบปกติ ไม่มีรั่วซึม
ค่ะ ก็คือคันนี้เดินทางไกลได้สบายๆเลย
สบายครับสบายยาวๆ
นอกจากช่างที่ชำนาญการของศูนย์ Admire แล้วนะคะ เราก็มาเช็คศูนย์บริการเพื่อเพิ่มความมั่นใจด้วย และหลังจากออกรถไปก็มีบริการหลังการขาย warranty จากเอเชียแคร์ให้นะคะ 1 ปีหรือ 20,000 โลที่ดูแลในส่วนของเครื่องเกียร์และชุดเพลาขับรวม 128 รายการเลย เรียกได้ว่าอุ่นใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับท่านไหนที่พลาด H1 ไปนะคะ ยังมีอีก 1 คันนะคะ เดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูกันเลย หากคุณสนใจนะคะ ก็โทรมาได้ค่ะ 087-509-7878 หรือทักมาคุยกันที่ Line @admirecar นะคะสำหรับวันนี้แอมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ